เอาไงต่อวะเนี่ยเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวไปบ้านแม่กู
อืม
ศาลายาไปตู้โทรศัพท์ก่อน ปั๊บแล้วขับไปหยอดเหรียญกดหาแม่แม่ แม่อยู่ไหน บอกอยู่บ้าน แม่เปิดประตูบ้านหน่อยเดี๋ยวผมจำบ้านไม่ได้
อืม
แม่ถามมากี่คนบอกมาเต็มเลยแม่ตัดสายทิ้ง <laughs> จังหวะที่เราไปถึงสนามหลวงปุ๊บแล้วก็ปูเสื่อกำลังจะนั่งจะนอนเลยตำรวจมาไหนขอค้นหน่อยดิเขาค้นเขาหยิบถุงเสื้อผ้าเลยเขาเท ปืนแม่งหล่น
อ้าว
ปืนหล่น
ความในใจ รายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแสดงถึงผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตที่ผิดพลาด แขกรับเชิญทุกคนล้วนสำนึกผิดและตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และจะไม่กลับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้ง แขกรับเชิญไม่ใช่ฮีโร่ แต่เป็นครูชีวิตที่จะไม่ให้เยาวชนของชาติต้องผิดพลาดเหมือนพวกเขา
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube รวมหัวทีวีนะครับและวันนี้เราอยู่กับขวัญใจของทุกคนนะครับคุณหนูฮกซุนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลองทานไหม
เนี่ย
คอลลาเจนมันเป็นคอลลาเจนนะครับยี่ห้อมิยูสุนะครับเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับช่วยในเรื่องผิวพรรณเนี่ยจะช่วยนะ
กลิ่นส้ม กลิ่นส้ม
ใช่
มะนาวส้มปะ
เป็นส้มยูสุ
เป็นส้มไหม
หวานใช่ไหม
ใช่
เออ ไม่มีกลิ่นคาวปลาด้วย
ไม่มี
ใช่
กลิ่นส้มเลย
ใช่ สำหรับพวกทรงแว้นทรงเอทรงโจรทรงทั้งหลายแหละกินได้ไหม
แล้วมันชุ่มคอได้หมด
ได้หมด
ได้ทุกทรง
ได้ทุกทรงนะ
ได้ทุกทรงได้ทุกวัย
ได้ทุกวัย
นี่นะอย่าลืมนะ
นะ คอลลาเจนมิยูสุนะครับก็ลองทานดูกันนะครับสำหรับในเรื่องของผิวพรรณในเรื่องของข้อต่อของกระดูกเดินเหินลำบากนะคนที่อายุเยอะเนี่ยบางทีเนี่ยคอลลาเจนในร่างกายเนี่ยมันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องกินเติมลงไปนะครับมาเข้าสู่เรื่องคุณหนูฮกซุนนะครับคุณหนูบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยเด็กๆสมัยนี้เนี่ยตีสองตีสามก็ยังแว้นกันอยู่
แว้นกันอยู่
แถวบ้าน
ใช่
แล้วเขาแว้นไปทำอะไรอ่ะ
ก็น่าจะล่องหาโจทย์หาอะไรอย่างนี้แหละ
หาโจทย์
ใช่ใช่
ถ้าเจอโจทย์แล้วไง
เจอเขาก็ลงไปเล่น
ลงไปเล่น
ใช่
เมื่อสมัยคุณหนูเมื่อหลายสิบปีก่อน แล้วคุณหนูรู้ได้ไงอ่ะตีสองตีสามยังอยู่หรอ
อยู่ผมทีก็กลับขับกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยขับไปเจอมั่งอะไรมั่งก็ดีนะไม่โดนเช็ค
ก็คงไม่เช็คก็หรอกคนละรุ่น
คนละรุ่นเห็นหน้าเขาก็รู้แล้วจริงผมชอบใส่ขาสั้นแขนสั้นเนี่ยเขาคงไม่เช็คหรอกเฮ้ยไม่ใช่เว้ย
อืม เออ แต่บางทีถ้ามันมืดๆมันก็แบบอาจจะลำบากนะ
ไม่ใช่ วันนั้นผมไปเติมมันพี่เชื่อไหมผมขับมาแยกไฟแดงบางแค
เออ
ปึ๊บผมเข้าปั๊มอ่ะโหอยู่ประมาณ 4-5 คันนะพี่
อืม
วัยรุ่นทั้งนั้น
อืม
หน้าทรงเด็กช่างอ่ะ
อืม
แล้วผมขับกวนตีนเข้าไปเลย <laughs> พอผมเห็นปุ๊บผมกวนเข้าไปเลยปาดปาดปาด
อืม
ผมก็จอดแล้วผมก็แบบมองเงี้ย
อืม
นี่ <laughs> ดีมันไม่มา
แม้ส่วนใหญ่ก็คงตอนนี้ก็คงรู้จักคุณหนูกันทั้งนั้นแล้วล่ะดูจากรายการเรารายการของคนอื่นอีก
รู้จักเยอะตอนนี้ไปไหนมาไหนก็เจอคนทักเจออะไรใช่
อืม ใช่ไหมอืม
ถ่ายรูปมั่งอะไรมั่งทักทายได้
อืม
เข้ามาตบไม่ได้นะ
ถ้าเจอโจทย์เก่าอะ
ตอนนี้ไม่มีโจทย์แล้วผมไม่มีโจทย์แล้ว
โจทย์ที่เคยมีแต่อดีตเนี้ยไม่มีแล้ว
ไม่มีอะ
อ๋อคือดีกันหมดแล้ว
ปัจจุบันคือดีกันหมดแล้ว
ส่วนที่ไม่คืนดีมันก็ตายไปแล้วเนาะมันก็ตายในคุกไปแล้ว
ใช่ ตายมั่งอะไรมั่งก็ยังไม่ได้เคลียร์กันมั่งอะไรมั่ง
ยังไม่ได้เคลียร์กันไอ้ส่วนที่ยังไม่ได้เคลียร์กันก็คือมันตายไปก่อน
ตายไปแล้วใช่
ชิงตายไปก่อน มาเล่าถึงวันนั้นที่ไปสรุปแล้วไปหาตีโอรสแล้วก็เอา ของขวัญไปให้เป็นนาฬิกา
เป็นนาฬิกา
เป่าเค้กมา
ไม่มีเค้กมีแต่นาฬิกา
ใส่เนี่ยใส่เกเรใส่แว่นเขาไม่กินเค้กกันหรอ
กินแต่วันนั้นมันไม่ได้ไม่มีเค้ก
อ๋อแต่กินกันเหมือนปกติ
วันนั้น ปก
เป่าเค้ก
ติใช่
ได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไม่เสียทรงนะ
ไม่
โอเค
มีทรงผม
อืม แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็ไปก็ออกมาพอออกมาสองคนนั้นเสร็จก็ไปเข้าซอยพินิจราช
อืม
เข้าไปซอยพินิจราชปึ๊บมีมอไซค์ขับมาคันหนึ่ง LS สีเหลือง ว้า สอนสอง เราก็จอดเลยเฮ้ยใช่เว้ยใช่มั่วซั่วหมดแต่ตอนนั้นน่ะไอเนี่ยเราสวนกันเงี้ย LS ก็จอดเนี่ยจอดเข้าซอยเลยนะซอยเสร็จก็ชักดิ เขาชักเราหันไม่เห็นนะเขาชักดิ
เอ้ย
เออแม่งชักเลยไอ้ตีก็ชักตีใส่เลยเฮ้ยขัดลำ
อืม
ไอ้ตีตะโกนเลยขัดลำปืนมันขัดลำแล้ว
อืม
ฝั่งนู้นเขาชักมาเขายิงเลยตึ้มตึ้มโดดหลบโดดหลบขึ้นรถแว้นหนีไปเลย
เฮ้ยถ้าโดดนี้
แต่ไม่โดนใครนะ
อืม
เขายิงใส่เข้ามาเลยนะ
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยนะ
ยิงใส่เข้ามาเลย
อืม
ก็เราชักแล้วเรายิงก่อนอ่ะ
เออแต่บังเอิญเราขัดลำ
เรายิงก่อน ขัดลำ
อืม
ดีแล้วขัดลำ
ปืนมันไม่โอเคหรือว่าตีไม่โอเค
ปืน
อืมอุ้ยตายห้ามตัดเด็ดตีดากูเออ เดี๋ยวซวยเดี๋ยวมันมาแล้ว และ ก็โชคดีเลยที่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครเป็นอะไร
ไม่มีโชคดี
เหตุการณ์หลังจากนั้นไปไหนอีก
ก็พาตีไปส่ง ที่ บางกรวยเสร็จปุ๊บเราเอาไงดีวะ กลับไม่ได้แล้วไปไหนต่อวะเนี่ย
อืม ใช่ฟ้ามันยังไม่สว่างพระยังไม่ออกบิณฑบาต
จะ ใช่มันเกือบเช้าแล้วพี่จะเช้าแล้วเอาไหนวะไปไหนดีวะ
อืม แล้วทำไมไม่กลับบ้านนอน
กลับบ้านนอนไม่ได้พี่มันมีคดีอะ ตรงโพธิ์สามต้นอะ
โอ้ที่มีคนตาย
ใช่มันมีคดีอยู่อะพี่เรากลับบ้านไม่ได้แล้วปึ๊บ
โอ้
เอาไงต่อวะเนี่ยเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวไปบ้านแม่กู
อืม
ศาลายา เพราะเส้นนั้นอยู่แล้วยิงตรงอยู่แล้วเส้นบรมอ่ะ
อืม
ใช่เลยสายสี่นะ ซัดยาวเลยไปกันหมดเลยไปปึ้ง พอไปถึง ปึ๊บ เราจำบ้านไม่ได้
อ้าว
นี่จำบ้านไม่ได้แล้วก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวรอตรงนี้ รอตรงนี้บ้านมันเหมือนกัน จำไม่ได้ว่าหลังไหนแต่เนี่ยตรงเนี้ยแถบเนี้ยมีแน่นอนบ้านแม่ปึ๊บ เอางี้เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวมึงรอกันตรงเนี้ยเอามีดซ่อนไปพงหญ้า เอามีดซ่อนทั้งหมดเลย ซ่อนเดี๋ยวเผื่อตำรวจมาปึ๊บเดี๋ยวกูมาไปตู้โทรศัพท์ก่อน ปั๊บแล้วขับไปหยอดเหรียญกดหาแม่แม่ แม่อยู่ไหน บอกอยู่บ้าน แม่เปิดประตูบ้านหน่อยเดี๋ยวผมจำบ้านไม่ได้
อืม
แม่ถามมากี่คนบอกมาเต็มเลยแม่ตัดสายทิ้ง <laughs> แม่ตัดสายทิ้งเลยโทรทีไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว คือแบบ
เพราะว่าทำไมอ่ะ ไม่กลัวเพื่อนหรอหรือว่าไง
ใช่มากันเยอะ
มันก็เยอะแล้วไงอ่ะ
มากันเยอะเขาไม่ได้นอนนะเด็
โอ
จริงเหรอ้แม่ไม่กลัวเลยแต่เขาไม่ได้นอนนะเด็เขาตัดสายทิ้งเลยเขาไม่ให้เข้าบ้าน
อืม อืม
ไม่ให้เข้าบ้าน แต่แม่ผมอะกับเพื่อนๆผมนี่คือว่าเจอกันคือปกติ เพราะว่าพี่ผมเขาก็ติดมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันติดคุกมาแล้วเด็กเหมือนกันแม่เขาก็เลยแบบชินไปด้วยการไปเยี่ยมด้วยไปเจอนักโทษเจออะไรบ่อยๆอะไรเงี้ยเจอคนตัวลายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แม่ผมปกติแต่ว่ามันไปเยอะกันแล้วมันดึกแล้ว มันจะเช้าแล้วแหละ
อืม
เขาก็เลยไม่รับสายไม่เปิดบ้านให้เอาหาเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยแล้วกูจะไปไหนต่อวะเนี่ยเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวไปปรึกษาสี่ ไปบ้านของเป็นพี่สาวสุวิทย์เมื่อก่อนเนี้ยที่ผมอยู่บ้านสุวิทย์อ่ะ
จำได้
ปุ๊บใช่แล้วผมไปปล้นผมปล้นเสร็จผมก็จะมาอยู่ที่นี่กัน
ใช่
หนีมาอยู่สักอาทิตย์หนึ่งซื้อของสด ของอะไรเนี่ยให้อยู่ได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะหลบที่หลบภัย
เจ้าก่อนนะมาสวิตเรามีเมียคนแรกอยู่ที่นั่นไม่ใช่หรอที่พี่จำได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ได้เจอไหม
ใช่ออกมาไม่เจอ
เมียคนแรกคนนั้นไปอยู่ไหนละ
เขาก็อยู่นะผมไม่ได้เจอ
อ๋ออ๋อขาดการติดต่อไปเลย
ใช่
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เจอ
อืม
ออกมารอบนี้ก็ไม่ได้เจอ
อืมความรักมันจืดจางไปแล้ว
จางไปแล้ว
อืม
เขาทิ้งเราอ่ะพี่
อืมอืม
<laughs> ไม่รอ2 ปีเอง
2 ปีใครจะรอวะ
2 ปีไม่รอ2 เดือนลื่นแล้ว
อุ้ยเป็นพี่2 วันก็หาคนใหม่แล้ว มันนานเวลามันช้า
หาถ้าเป็นพี่หางแต่สับกุญแจมือแล้วแหละ
ทำไมรู้ว่าแล้วไงต่อว่าไปหาสวิตแล้วไง
ปึ๊บ ไปเลยเราไปเลยปั๊บ พี่สาวไปจะหาสุวิทย์เป็นพี่สาวของสุวิทย์
เออ
เราไปแล้วเราก็ ไปจำบ้านเขาได้
อืม
แต่บ้านแม่ตัวเองจำไม่ได้
เออ
ปึ๊บแต่บ้านไม่มีคนอยู่แล้วปึ๊บเราก็ถามข้างบ้าน เพราะมันเริ่มสว่างแล้วพี่ตี 5 ฝ่าจะ6 โมงแล้วป่ะเราก็ถามบอกพี่แล้วบ้านหลังนี้เขาไปไหนกันครับ โอ้ยเขาย้ายออกไปตั้งนานแล้วเขาขายไปแล้ว เพราะว่า แฟนพี่สาวสุวิทย์อ่ะเขาเสียไง เขาเสียเขาก็เลยขายบ้านเขาก็เลยไม่ได้อยู่ที่นี่ถ้าอยู่นี่เรายังหลบภัยได้อยู่
อืม อืม
อาจจะวันสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยขอเขาอยู่ได้อยู่ เราก็ต้องกลับ ก็กลับมาไปไหนทีนี้เอาอีกแล้วแม่งไปไหนอีกวะทีนี้ไปบ้านต้นก็ไม่ได้ ไปวัดหงส์ก็ไม่ได้จะไปไหนทีนี้หนีมั่วไปหมดตอนนั้นก็คือมั่วไปหมด
อืม
ไม่รู้จะต้องไปไหนกันอ่ะแต่จริงๆนะวันนั้นถ้าเราแยกย้าย
อืม
คือกระจายกลุ่มกันนะ ผมว่าไม่น่าจะโดนจับอาจจะโดนจับคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย
พอรวมกลุ่มกันเนี้ยก็ดีนะ
ไม่ดีพี่
แต่ มันดีตำรวจทำงานง่าย
<laughs> รวบทีเดียว
รวบทีเดียว
ไม่ต้องไปตาม
กระจายกันมันตำรวจมันเหนื่อย
เหนื่อยมันต้องสืบไปจับคนนี้ได้ก็ต้องตามอีกคนนี่มันเหนื่อยหลายขั้นตอน
อืมอืม ถูกถูก
นี่แหละอย่าให้ตำรวจทำงานง่าย <laughs> ต้องกระจายกันปุ๊บก็ไปก็เอาไงต่อ
เออ
ก็ไม่รู้ว่าทำไงแล้วก็เลยไป ผมก็พา มาที่บ้านพักรถไฟบ้านพ่อปื๊ด
อืม
ที่ว่าผมอยู่กับพี่สาวที่ว่าผมออกมาว่าจำได้ออกมาจากวัยหนุ่มปุ๊บ
จำได้ ใช่
เนี่ยพาไปบ้านเนี้ย ก็เปิดประตูบ้านให้ผมขึ้นมาอยู่ข้างบนแต่ว่ามันอยู่ไม่ได้เพราะว่าคนมันเยอะ
ตอนกี่คนนะประมาณ
คน ประมาณ 8-9 คนนะพี่
แปดเขาคนเยอะอยู่นะ
เยอะนะ
อืม
8-9 คนอ่ะ ก็คือว่าไอ้ที่นอน6 ฟุตอ่ะคือนอนก็อยู่บนนั้นเต็มเลยแล้วผมก็ลงมานอนอยู่ข้างๆไม่ได้บนที่นอนนะนอนแน่นกันอยู่นะมันอยู่ไม่ได้หรอกพี่ คนเยอะขนาดนั้นเนี่ย ปึ๊บก็เลยไปดีกว่าไปไหนต่อทีนี้ไปไหนต่อ ไปบ้านแพ้วดีกว่า ไปบ้านแพ้วไว้นะ
อืม
ผมไปบ้านแพ้ว พาไปบ้านแพ้วเดี๋ยวกล้าไปหลบภัยบ้านแพ้วปึ๊บ นั่งรถไปกันเลยนั่งรถไปเลยแท็กซี่ไปเลยบ้านแพ้ว ไปถึง ผมก็เอาปืนไปด้วยนะ เอาปืนไอ้ตีไม่ใช้แล้วปืนไม่ใช้แล้วมึงใช้เสร็จแล้วมึงไม่ใช้แล้วมึงเอามาให้กูแล้ว
อืม เออ
มึงไม่เก็บไว้อะทีเนี้ย
อืม
มึงไม่เอาไว้อะมึงใช้เสร็จแล้วมึงไม่เอาไว้
ก็เขาฉลาดไง
<laughs> จะลาด
ก็เขาฉลาดใช้เสร็จแล้วก็มาฝากคนอื่นไง
เอาของกลางมาให้กูนะไอ้ตีนะแผลนี้นะ <laughs> ของกลางอยู่ที่กู
คืออย่างนี้เราต้องมองแบบว่าโลกสวยไงติเขาไม่ได้ใช้แล้วไงเขาก็ห้ามให้หนูเพื่อหนูจะได้ไปใช้ในวันข้างหน้าถูกไหมอืม
ลูกเหลือ3ลูก
อืม
ลูกเหลือ3ลูกเราก็ไปเลยบ้านแพ้วแล้วก็ปืนไปซ่อนไว้ ตรงกระถางต้นไม้เราก็เดินไปเรียกย่า ปึ๊บย่า เคาะเคาะเคาะเป็นประตูเหล็กนะประตูซิปเงี้ย ย่าเปิดประตูมาเอาว่าไง บอกย่าขอเข้าบ้านหน่อย ย่าเขาก็มองหูมาเต็มไปย่าปิดบ้านเนี่ย
ปิดต่อหน้าเลยเหรอ
ย่าปิดบ้านเลยย่าไม่เข้า มันเยอะไป
อืม
แล้วย่าเขา กับเรื่องเนี้ยคือย่าเขาไม่นี่เลยไม่ชอบเลยที่ว่าพระเพราะว่า
โอ้ย มันไม่ใช่เยอะหรอกคือดูแล้วถ้ามากันขนาดนี้มันต้องมีเรื่องอ่ะ
มันต้องมีอะไรกันมาใช่เพราะว่าผมอยู่บ้านแพ้วนะผมไม่เคยพาเพื่อนเข้าบ้านเลยนะ
ถูก อืม
ไม่เคยมีเพื่อนคนไหนได้เข้าบ้านเลยพร้อมกับผมอ่ะไม่มีผมไม่เคยพาใครเข้า มีน่าจะพาเข้าย่าก็ตกใจด้วยแล้วมากันขนาดนั้นมาดึกดื่นๆ ปึ๊บเอาไงทีนี้ เอาไงต่อดีวะไปไหนต่อวะเนี่ยมันต้องคิดแล้วไปไหนต่อปึ๊บ
ใช่
มันต้องกลับกรุงเทพอ่ะพี่มันต้องกลับกรุงเทพอ่ะ เอาไงวะกลับยังไงวะเนี่ยรถที่ไหนอ่ะแล้วมันมีจังหวะมันมีเซเว่น ตัวนั้นมันมีเซเว่นแล้วมีรถ6 ล้อใหญ่ รถที่ว่าลงของเซเว่นนะพี่
อืม
บอกเฮ้ยต้นเดินไปคุยกับเขาดิเราไปถามเขาเดียวว่าเขาไปไหน เข้ากรุงเทพเปล่าถ้าเข้ากรุงเทพเราขอติดรถไปได้ไหม ต้นก็เดินไปคุยเข้ากรุงเทพ
อืม
มาเส้นบางบอนด้วยนะ
อืม
มาเส้นบางบอนด้วยแถวบ้านด้วยใกล้ๆกัน
อืม
แล้วก็เลยขอเขาบอกพี่ผมขออาศัยรถไปลงแถวบางบอนได้ไหม บอกเฮ้ยแล้วไปขึ้นไปได้นะแต่อย่ามาวุ่นวายกับของบนหลังรถนะ
อืม
บอกพี่ผมจะไม่ยุ่งวุ่นวายเพราะพวกผมจะไม่แตะของ บนรถเลยของพี่เลย
อืม
ขอแค่อาศัยพี่อะไปส่งผมตรงบางบอนก็ได้
อืม
อ๋อได้อย่างเงี้ยได้ เขาก็ไม่เอาเงินไม่เอาอะไรนะเขาให้เราอาศัยรถไปลงบางบอนเสร็จปุ๊บต่อแท็กซี่
อืม
ไปไหนอะทีนี้ ไปไหนต่อเข้าสุเหร่า
อืม
น่าจะเข้าสุเหร่าไอ้บัง เข้าไปได้แป๊บไม่นาน เข้าไปไม่นาน ตอนนั้นมีตังอยู่กันอยู่ที่ 7,000 มี 8,000 แหละคือที่เหลือ
8,000
7,000 เนี่ยไอ้ 7,000 เนี่ยแบ่งกับไอ้ตีละ 3,000 4,000 ละตีเอาไป 4,000 เราเอามา 3,000 ปึ๊บ ไปเจอนัดเจอไอ้ตีที่สนามหลวง
ไม่เจอทำไมอ่ะ
ว่าจะไปไหนกันต่อ
อืม
ว่าจะไปไหนกันต่อ มันทำอะไรไม่ถูกแล้วแล้วไปเป็นกลุ่มด้วย
อืม
จะไปไหนกันต่อก็ไปอยู่ที่สุเหร่าไอ้บางคุณเนตรปึ๊บ ก็ต้องไปละตอนแรกจะไปเอาของจะเอายามาสักถุงหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็มาขาย จะขายกันต่ออีก
อืม อืม
ขายไม่ได้ว่ะขายไม่ได้ว่ะแม่งมีคดีว่ะคดีฆ่าใช่ไหมเราก็เลยตีเดี๋ยวเจอกันที่สนามหลวงเราก็นั่งรถไปสนามหลวง
อืม
ปุ๊บ ไอ้ตีมาตอนจังหวะตอนที่ไอ้ตีมาจังหวะที่เราไปถึงสนามหลวงปุ๊บนั่งแท็กซี่ไป ปึ้งเราลงไปไปเช่าเสื่อมา2 ผืนผืนละ20 บาทผืนใหญ่แล้วก็ปูเสื่อกำลังจะนั่งจะนอนเลยตำรวจมา
อืม
ตอนนั้นปืนอยู่กับผมนะ ปืนอยู่กับผมนะตำรวจมาปุ๊บแล้วไม่มีถุงเสื้อผ้าถุงใหญ่ ตำรวจมาเว้ยทำอะไรกันวะ
อืม
ไหนขอค้นหน่อยดิ
โอ้ใช่ตำรวจมันก็ต้องแบบสงสัยอ่ะ
ใช่มันค้นเลยพอมันเห็นมาไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนอะพอเห็นพวกผมมาปูเสื่อปุ๊บตำรวจขับรถมาเลย
อืม
มาเลยปุ๊บขอค้นหน่อยดิเขาค้นเขาหยิบถุงเสื้อผ้าเลยเขาเท ปืนแม่งหล่น
อ้าว
ปืนหล่น
ทำไมไม่ไปทิ้งไว้ที่กระถางต้นไม้ที่ไปซ่อนอ่ะ
เฮ้ย <laughs> ไอ้ปืนหล่นนี่ไม่ใช่ปืนที่ผมนะเอาพี่ฟังดูดีนะปืนอยู่ที่ผมนะ
อืม เออ เออ
เทถุงมาปืนหล่น
อ้าวแล้วปืนใครอ่ะ
มึงเอามาจากไหน
เออจากไหน
เอามาจากไอ้นี่สุเหร่าไอ้บังเนี่ยมันเป็นปืนปลอมพี่
อ้าว
ปืนปลอมไอ้ปืนไอ้เนี่ยปืนอัดแก๊สอะ
แล้วไปเบิ้ลอยู่ในกระเป๋าได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ใครเอามา
อ้าว
มึงจะเอามาทำไมเนี่ย
เออเออ
ลำพังตัวนี้ก็ลำบากแล้วไปเจอปืนปลอม
เออ อืม
บ่อยเจนมึงบังกูดิ ผมยังไม่ลุกขึ้นยืนเนี่ย
อืม
ไอ้เจนก็บังผมผมก็ลุกเสร็จผมล้วงเลย
เออ
ผมรู้แล้วมันต้องค้นทุกคนน่ะใช่ป่ะ
เออ
ผมชักเลยชักปืนเลย
เออ
ไม่ได้ยิงตำรวจนะ
เออ
ชักปืนแล้วผมเฟี้ยง
อืม
ไปใต้ต้นไม้
เออ
เสียงดังมากเลยพี่
เออ
ปืนตกอะตรงนั้นมันเป็นพื้นดินแข็งอะ มันดังเลยนะมันดังเลยอะคือดังได้ยินอะแต่ตำรวจไม่ได้ยิน
อื
โอ้โหโคตรโชคดี
มต้องมีใครไปบังหูตำรวจโชคดีมาก
ผม โชคดีมาก
อืม
แล้วเขาก็เลยถามว่าเฮ้ย แล้วมึงเอาปืนนี้มาทำไมกันบอกปืนปลอมพี่
อืม
อ๋อน้องอ่ะเวลามันเลิกเรียนอ่ะมันชอบเจอโจทย์เนี่ยพี่มันก็ไปรับมันก็จะพกปืนเนี้ยไปรับน้องมันที่โรงเรียนเอาไว้ขู่เงี้ยพี่
อืมอืม
อ๋อเอ้ย
มีเหตุผล
มีเหตุผลหน่อยทีหลังมึงอย่าพกอีกนะไอ้ปืนปลอมปืนอะไรเนี่ยนี่กูยึดเลยนะเอาไปเลยนะบอกเอาไปเลยพี่เอาไปเลย เอาไปเลยเดี๋ยวผมไปกันแล้วผมไม่นอนแล้วผมไปแล้ว ผมก็เดินมา ตำรวจไปแล้วผมก็เดินมาไอ้ตีมาพอดีผมเห็นไอ้ตีแล้วตีเดินมาผมก็เดินไปปึ๊บเดินสวนไกตีบอยตีมึงอย่าเพิ่งทักกูนะ
อืม
ตำรวจดูอยู่ ก็เดินสวนกันนะทำเนียนเนี่ยเดินสวนเดินคุยกันนะพี่มึงอย่าเพิ่งทักกูนะตำรวจดูอยู่
อืม เราเป็นซีรีส์เกาหลีนิดนึงเดินสวนเดินสวนแต่ไม่ทักกันเออเออแล้วไงต่อ
ไม่ทักกันปึ๊บเราก็ไปยืนอยู่นู้นไอ้ตีก็ยืนนี้เราก็มองตำรวจตำรวจมันยังยืนดูอยู่นะ
อ๋อ
มันขับไปมันยังดูอยู่นะดูพวกผมอยู่นะ
ใช่
ผมก็กระจายนะปืนก็ไว้ตรงนั้นน่ะแต่ดูไว้ว่ามีใครไปหยิบหรือเปล่าผมก็ดูไว้พอตำรวจไปผมบอกต้นเดินไปหยิบปืนมา บ่อยตีเอาไงดีวะ เอ้ยไม่เอาไงเอาไงต่อเนี่ยกูไปไม่ถูกแล้วเนี่ย บอกเอางี้หนูตังเหลืออะไรตีถามกันเลยนะตังเหลือเท่าไหร่บอกมี
อืม
7,000 มึงให้กู 4,000 แล้วมึงเอาไป 3,000 ตีกูหลายคนนะ
อืม
มึงคนเดียว
ใช่มึงคนเดียวไป4,000ได้ไง
มึงคนเดียวมึงก็ 2,000 ก็พอมั้ง
อืม
มึงให้กู 4,000 เอามาให้กู 4,000 มึงเอาไป 4,000 กูเก็บไว้ 3,000 ก็อยู่กัน ปุ๊บเอาไงต่อวะเนี่ยตีแล้วมึงไปไหนต่อกูกลับดิเอาตังค์เสร็จแล้วกลับหุมตีมึงดีมาก
โอ้ อะไรของตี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 ทำเพื่ออะไร
หิวน้ำเลยคุยเรื่องนี้ แต่ชิมอันนี้อร่อยจริงนะ
อืม
มัน กระชุ่มกระชวยอ่ะ
Super Thanks เลยสิ
อย่าลืมกด Super Thanks นะครับกดด้วยนะ Super Thanks นะอย่าลืมนะห้ามลืมเลยนะดูเสร็จกดก่อนเลย Super Thanks แล้วเข้ามาดูรายการ
น่ารักนะช่วยกันทำมาหากินแล้วไงเตรียมเงินไปทำอะไรทำจริงตอนนั้นน่ะ
ตีมันก็ไปใช้ด้วยเพราะตอนนั้นลูกตียังเล็กอยู่
อ๋อเออลูกตียังเล็ก
ตีมันมีลูกมีลูกอยู่ลูกตัวเล็กอยู่เลยตัวประมาณแค่นี้เอง
อืมเออจำเป็นเนาะเข้าใจตีเข้าใจตี
จำเป็นอยู่กับเมียแล้วก็ลูกมันก็ต้องใช้มันใช่ป่ะ
อืม อืม
เอางี้เดี๋ยว ไอ้มันมีไอ้แชมป์เขาเสนอมาเอาพี่อย่างเงี้ยเอางี้เดี๋ยวไปบ้านผม
อืม
ที่ไหนวะ ขอนแก่น
อู้
โอ้
จากสนามหลวงไปขอนแก่น
ขอนแก่น
แต่มันก็ปลอดภัยนะถ้าพูดถึงเป็นหลุมหลบภัยที่ดีเลยแหละ
ใช่ต้องไปขอนแก่นบอกเฮ้ยไปได้ขอนแก่นบ้านใครบอกบ้านผมเอง
อืม
โอเคแล้วขอนแก่นไปไงรถไฟเหรอบอกรถไฟพี่ รถไฟก็เดี๋ยวเราต้องไปหัวลำโพง
อืม
ไปหัวลำโพง ไปนอนอยู่ตรงมันจะเป็นที่อะไรกิน KFC อะไรพวกเนี้ยไปนอนอยู่แล้วไปเจอคนแถวนั้นเขาพอพวกผมไปปุ๊บก็กระจายกันใช่ไหมปืนอยู่ที่ผมกระจายกัน
อืม
ไอสถานีมันยังไม่เปิดพี่ยังไม่เปิดมันยังปิดอยู่ผมก็ไปผมกระจายกันตามโต๊ะโต๊ะนี้โต๊ะนี้โต๊ะนี้นอนอ่ะนอนจะนอนอ่ะ
อืม
ปึ๊บแล้วมีคนเขาเด้งมาเขานอนอยู่ก่อนเขาเด้งมาบอกเฮ้ยไอ้หนุ่ม เนี่ยตำรวจแม่งชอบมาตี 3ตี 4นะเว้ย อันตรายนะเว้ย
อืม
เอ้าใช่เหรอ บอกตำรวจแม่งมาตลอดอ่ะมาตรวจเนี่ยแถวเนี้ยพวกที่นอนอยู่แถวเนี้ยบอกจริงไหมเนี่ยจริงเฮ้ยไปดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว ต้องไปต่อพี่ผมไปนั่งกันตรงไหนแล้วผมจำไม่ได้
อืม
ผมไปนั่งกันอยู่แถวไหนผมจำไม่ได้นะจำไม่ได้จริงๆไอหัวลำโพงอ่ะมันเปิดแล้วเปิดขายตั๋วแล้วมีคนแล้วผมก็เลยเข้าไปแล้วก็ไปซื้อตั๋วขอนแก่นกรุงเทพขอนแก่น117 บาท มีผมไอเจนอาร์ตไอเผือกไอต้น แล้วก็ไอแชมป์6 คน ตอนนี้เหลือ6 คนแล้วนะพวกไอท็อปไอก๊อฟอะไรพวกเนี้ยแยกกันไปหมดแล้ว แยกหมดแล้วเหลือผม6 คน ขอนแก่น ก็ให้แชมป์มาไปซื้อตั๋ว117 บาท ปึ๊บแต่นั่งกระจายกันเหมือนเดิมนะ
อืม
นั่งกระจายเหมือนเดิมแต่ต้นน่ะนั่งกับผม
อืม
คือตอนนั้นผมเปลี่ยนแล้วผมไม่ได้พกปืนแล้ว เข้าห้องน้ำผมก็เอาปืนให้ต้น
ปืน ปืนอยู่ไหน อืม
ไอ้ต้นใส่กางเกงจับหมูอะพี่
อืม
ถ้าปืนเหน็บธรรมดามันหล่นนะเพราะมันหนัก มันมัดโอ้โหมัดแน่นเลยนะมัดแน่นเลยบอกต้นไม่ต้องไปนั่งไหนนั่งข้างพี่
ทำไมต้องเอาปืนให้ต้น
ให้ต้นพกมั่ง
โอ
ให้ต้นพก้มั่ง
โอ
ให้ต้นพ้กมั่ง
เออให้ต้นพกบ้างเนาะ
แบ่งกันเกม <laughs>
นี่ถามจริง
แบ่งกันเกม
ถ้าคนไหนพกปืนเนี่ยถ้ามันเกมตำรวจเนี่ยคนที่พกปืนจะเป็นคนที่โดนหนักที่สุดใช่ไหม
ก็โดนปืนด้วย
โดนข้อหาปืนด้วย
โดนปืนด้วย
รักต้นเพราะฉะนั้นปืนต้องอยู่ที่ต้น
รักต้น รักต้นมาก
<laughs> ต้นรู้ไหมว่าหนูรักเขา
รู้ มันจำใจต้องพกอ่ะเพราะเราให้มันพกอ่ะมันก็เลยต้องพกแล้วก็รอโอ้ยรออยู่นั้นอ่ะแล้วก็เดินไปพี่เที่ยวผมเดินไปชานชาลาผิดอ่ะไปนั่งไอชานชาลาที่มันไม่มีรถไฟมันไม่มีคนอ่ะ
อืม
ผมนั่งรอ ดูเวลาใช่ป่ะ มันจะรถมันจะออกตั๋วมันจะออกนี่ดีกว่ากรุงเทพขอนแก่นก็รถไฟแม่งยังไม่มาแล้วคนเขาจะขึ้นกันตอนไหนว่าคนก็ไม่มีแล้วจะมีพวกพนักงานแบบว่าเข็นในพวก
อืม
น้ำอัดลมอ่ะ ที่ว่าขับรถเข็นแล้วเข็นอยู่นะผมก็เลยถามเขาพี่ไอ้รถกรุงเทพขอนแก่นน่ะ แล้วเมื่อไหร่มันจะมา
อืม
บอกเฮ้ยน้องขอดูตั๋วหน่อย
อืม
เฮ้ยมันไม่ใช่ตรงนี้น้องนู่นตรงนู้น
อืม
นู่นเลยชานชาลานู้นเลย
อืม
ขู่มาผิดที่พี่
โอ้ดีนะถามเขา
ดีนะถามถ้าเกิดนั่งรออยู่งั้นมันตกรถแน่นอนตั๋วฟรีแน่นอนก็เลยเดินไปเดินโอ้โหคนเต็มเลยตรงเนี้ยรถไฟจอดเต็มเลยคนขึ้นจะเต็มรถอยู่แล้ว
อืม
ขึ้นชานชาลาเท่าไหร่ผมไม่รู้อ่ะ เห็นแล้วชานชาลานี้ปุ๊บไม่มั่นใจนะไปถามไอ้นี่อีกจะพนักงานที่เขาใส่เครื่องแบบอ่ะ พนักงานรถไฟอ่ะว่าตรงเนี้ยขึ้นตรงไหนบอกคันนี้เลยน้องรถจะออกแล้ว เกือบไม่ทันพี่เกือบไม่ทัน
อืม ครับแหมชีวิตของคุณหนูเนี่ย หนีคดีเรื่องที่มีการฆ่าที่ทำให้คนเสียชีวิตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนีไปกับแก๊งทั้งหมด6คน
6 คน
ไปขอนแก่น ไปขอนแก่นจะเกมตำรวจที่นั่นหรือเปล่าต้องติดตามกันใน EP ต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหนูฮกชุนนะครับ
ครับครับ
สนุกเนอะชีวิตเธออะ
<laughs>
ก็ขอบคุณมียูสุคอลลาเจนด้วยนะครับใครที่อยากสนใจเนี่ยคอลลาเจนนะครับที่สำคัญก็คือว่าเป็นคอลลาเจนที่แตกต่างจากคนอื่นเขานะครับว่ามันเป็นรสส้มและที่สำคัญหวานอร่อยนะครับ สนใจก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับสั่งจองกันเลยนะครับเพื่อทำให้รายการของเราเนี่ยมีทุนในการผลิตในการต่อไปนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับคุณหนูฮกชุนจะมาอยู่กับเราต่อเนาะ
ครับ
จะถ่ายจนจบนะ50 EP
จนจบจนจบ
นะครับเจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
มียูสุมียูสุมียูสุมีอะไรมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์มีไททูคอลลาเจนวิตามินซีมีสังกะสีมียูสุมียูสุเราชอบมียูสุมียูสุอร่อยดีมียูสุมียูสุดื่มได้ทุกวันมียูสุ มียูสุ
มียูสุคอลลาเจน อร่อยไม่เหม็นคาว สิทธิพิเศษวันนี้ ซื้อ 3 กล่องจากราคา 2,400 บาท ลดเหลือเพียง 999 บาท
อร่อยรสส้ม แถมมีคอลลาเจนเพปไทด์
และมี Type 2 คอลลาเจน
มียูสุ